ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาข้อต่อไปต้องถามว่า อยากให้พระเพลาๆการสร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนราคาเป็นล้าน หันมาสร้างโรงเรียนคงจะได้กุศลแรง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพูดกันมานานนะ แต่อย่าลืมว่าการก่อสร้างเนี่ย วัดเนี่ยมันเป็นศาสนสถาน โรงเรียนนะฮะเป็น สถานที่ราชการ ซึ่งต้องสร้างโดยงบประมาณของแผ่นดิน แต่ว่าวัดเนี่ย มันสร้างด้วยพลังศรัทธาของชาวบ้าน แล้วที่จริงไม่ว่าในยุคใดสมัยใดก็ตาม จะมีเจ้ามือใหญ่รับผิดชอบในเรื่องเหล่านั้นดู ส่วนที่สร้างด้วยทุนบริจาคคนละเล็กละน้อยเนี่ยที่จริงจะมีไม่มากหรอก มันเป็นเรื่องศรัทธากันคนละเรื่อง ก็เราจะเห็นว่าจริงๆการสร้างโรงเรียนเนี่ยมันค่อนข้างล้าสมัยในทำไปในปัจจุบัน เพราะจริงๆเด็กเนี่ยมันเข้าสู่ระบบการศึกษาน้อยลง โรงเรียนเวลานี้ต้องเอาเด็กอ่อนเกณฑ์เข้ามาช่วยละ แล้วก็ เราขาดแคลนในเรื่องโรงพยาบาลทำไป มันเรื่องตรงนี้นะเราจะลองสังเกตว่ามันเป็นกระแสทางสังคม ถ้าเรียงลำดับแล้วจะเห็นได้ชัดมากนะว่า แต่ก่อนนั้นจะนิยมสร้างวัด สร้างโบสถ์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ต่อมาจะนิยมสร้างโรงเรียน เวลานี้จะนิยมในทางโรงพยาบาล แล้วก็พระเองนะมีส่วนในการสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียน เราต้องนึกนะว่าพระเป็นบุคลากรจำนวนน้อยประชากรจำนวนน้อยแต่นั้นเอง ที่ท่านมีขีดความสามารถในการเชิญชวนชักชวนพุทธศาสนิกชนก่อสร้างเหล่านี้ มันเป็นความจำเป็นในแง่ของศาสนสถานเป็นศิลปกรรมเป็นประติมากรรมเป็นวิจิตรศิลป์เป็นประณีตศิลป์เป็นวัฒนธรรมทางวัตถุธรรม มันก็เชิดหน้าชูตาของบ้านเมืองเป็นสมบัติของแผ่นดินนะฮะ ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นสมบัติของแผ่นดิน แต่เราจะเห็นว่า กระแสความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้น มันจะบีบบังคับให้ความคิดเราไปในสายนั้นเอง ส่วนเรียกร้องโรงเรียนเนี่ย จะเห็นว่าถ้า โรงเรียนมีความจำเป็นขาดแคลนพระก็สร้างนะ เราลองสำรวจโรงเรียนทั่วประเทศไทยเลย ว่าโรงเรียนประชาบาลโดยเฉพาะโรงเรียนประชาบาล จะมีพระมีส่วนก่อสร้างอยู่จำนวนมหาศาลโดยเฉพาะโรงเรียนวัด ก็ทำกันอยู่นะ แต่ไม่ใช่ว่าจะได้กุศลมหาศาลอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยนะ กุศลทางศาสนาเนี่ยมันต้องมากกว่าแหละ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มุ่งบูชาพระรัตนตรัย ส่วนการสร้างโรงเรียนมุ่งสงเคราะห์เด็ก สงเคราะห์คน ซึ่งก็ ไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์อย่างพระรัตนตรัย มันเป็นเงื่อนไขของการทำบุญเราจะไปอ้างอย่างนั้นนะฮะ เงื่อนไขการทำบุญถ้าคิดอานิสงส์มากแล้วเนี่ยพวกนี้อานิสงส์มากกว่า แล้วโรงพยาบาลเนี่ยที่จริงอานิสงส์อาจจะมากกว่าโรงเรียนในทางไป เพราะบำบัดทุกข์ให้นะฮะ แต่ที่จริงแล้วไอ้อย่างหนึ่งมันก็ขจัดความโง่อันหนึ่งมันขจัดโรค เรียกว่าก็มีผลมีอานิสงส์ด้วยกัน ประเด็นที่สำคัญคืออย่ามองอะไรด้วยอคติอย่างนี้คำถามแนวนี้เป็นแนวค่อนข้างอคติ คือให้ความสำคัญแก่สถาบันตัวเองแต่ไม่นึกถึงความสำคัญของสถาบันศาสนา มีน้ำซ้ำร้ายจะเอาบุคคลในสถาบันศาสนามาสร้างถาวรวัตถุให้แก่สถาบันตัวเอง เป็นความคิดเอาเปรียบและอคติ ต้องคิดแบบพุทธนะครับ ต้องคิดแบบพุทธมองเห็นสาระประโยชน์ จากทุกเรื่อง ที่มีการประพฤติมีการกระทำอย่างถูกต้อง ข้อต่อไปท่านบอกว่า ในชนบทไม่มีวัด และหลายแห่งมีวัดแล้วไม่มีพระเพื่อจะปฏิบัติของสงฆ์ ในการสั่งสอนศีลธรรมคุณธรรมทางคณะสงฆ์จะทำอย่างไรแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไร คือเราต้องยอมรับนะว่าการบวชแบบไทยเนี่ยมันไม่ใช่การบวชโดยหลักการพุทธศาสนา แต่เป็นการบวชแบบไทยแบบประเพณีไทย ถ้าบวชโดยโครงสร้างพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยวัดมันไม่มากทั้ง 30,000 วัดหรอก เข้าใจว่าขนาด10,000 วัดมันก็เยอะแล้วนะ เพราะจำนวนพระนี่จะน้อยเป็นคณะบุคคลที่ สละตัวเองเข้าไปศึกษาประพฤติปฏิบัติตามหลักของพระธรรมวินัย มุ่งที่จะลดละกิเลสอาสวะของตัวเองให้ลดน้อยถอยลงไป แล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลแก่บุคคลเพื่อนร่วมโลกภายในสังคมตามโครงสร้างของพระพุทธศาสนา เพราะงานบางอย่างงานส่วนใหญ่เนี่ยชาวบ้านต้องทำจึงเรียนนี้เรามีความคิดที่กลับมาว่า จำนวนพระสงฆ์นั้นไม่ได้เพิ่ม ในขณะที่ประชากรเรา18ล้านพระสงฆ์ก็ขณะนี้ 300,000 ในพรรษา 300,000 กว่าๆนิดๆออกพรรษาก็ 200,000 หรือว่าแสนกว่าๆในเวลานี้ประชากรร่วม60ล้านแล้วพระยังเท่าเดิม แม้จะมีสื่อต่างๆเข้ามาช่วยเยอะในการเผยแพร่ศาสนาศีลธรรม แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่เยอะเพราะงั้นชาวบ้านเนี่ยน่าจะเข้าไปมีบทบาทร่วมในการ ช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในสังคมในด้านศีลธรรม หมายความว่าช่วยต้องให้ความรู้ความเข้าใจในศาสนาศีลธรรมแก่ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายด้วย ถ้าชาวบ้านต้องการจริงๆ เราเห็นว่าเอาเข้าจริงมันก็ไม่จริงไงนะฮะ เห็นสมมติว่าเอาพระไปแล้วเนี่ยถ้าชาวบ้านไม่ให้การสนับสนุนส่งเสริมพระก็อยู่ไม่ได้ เราต้องการจริงๆเนี่ยต้องการพระสำหรับสั่งสอนต้องการพระสำหรับ ฉลองศรัทธาในการบำเพ็ญกุศลเป็นครั้งเป็นคราว ถึงเวลานี้ถ้ามุ่งไปในแนวของการฟังคำสอนมันก็ฟังได้ทางโทรทัศน์ทางสื่อทั้งหลายเยอะแยะไปเหมือนกันนั่นแหละ ดีซะอีกไม่ต้องจ่ายสตางค์ ไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย ส่วนจะแก้ปัญหานี้จริงแก้ไม่ได้เราอย่าลืมมาการไปเพิ่มพระขึ้นไปเนี่ยมันไม่ใช่กระทบเฉพาะตรงนั้นนะฮะ พระต้องมีปัจจัยสี่ ใช่ไหมชีวิตเนี่ยต้องมีปัจจัยสี่ สังคมตรงนั้นพร้อมหรือเปล่า ที่ดูแลรักษาเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะอาตมายังมองว่าต่อไปเนี่ยพระจะน้อยกว่านี้เลยทำไป เพราะอะไรเพราะว่า พอระบบการจัดการศึกษาของรัฐมันขึ้นไปถึงป.9 แล้วโรงงานอุตสาหกรรมของเราก็ขยายตัวออกไปในส่วนต่างๆอุตสาหกรรมขนาดย่อมขนาดกลางขนาดใหญ่ นะขนาดย่อมขนาดกลางมันกระจายไปในส่วนต่างๆของประเทศ เด็กของเราที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะไหลเข้าสู่ระบบการศึกษาซึ่งหลากหลายแล้วก็ โรงงานอุตสาหกรรมซึ่งหลากหลาย เด็กส่วนใหญ่ที่แกบวชเนี่ยแกบวชเพื่อ ศึกษาแล้วเรียนแล้วก็สึกไป ครองเรือน ส่วนใหญ่มันก็บวชเพื่อสึกนะไปอยู่ระยะหนึ่งแกก็สึกออกไป เพราะฉะนั้นเมื่อ ระบบการจัดการศึกษามันสนองต่อความต้องการของแกได้ แกก็ไม่บวชนะ ดังนั้นจำนวนวัดและจำนวนพระนี่อย่าไปหวังให้เพิ่มนะ เพียงแต่ว่าลดเร็วลดช้าเราต้องมีกรรมวิธีในการแก้ปัญหาสังคม เพราะว่าคนจะทำบุญตักบาตรมันก็ไม่ได้ทำกันมากมายอะไรนักหนา จะฟังเทศน์ฟังธรรมที่จริงโอกาสมันก็ฟังได้ พระในเมืองไทยตอนนั้นเองนะมีพระมากเนี่ยต่างประเทศมันไม่มากอย่างนี้หรอก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านของเราเนี่ยเช่นพม่า ลังกาหรือแม้แต่ลาวเวียดนามเนี่ยพระไม่มากครับ เรายังมากอยู่เลยทั้งไป ข้อต่อไปถามว่า บางหมู่บ้านมีวัดมีพระสงฆ์แต่ก็ไม่มีความรู้ที่จะเทศนาสั่งสอนพุทธศาสนิกชนได้ ทำไมไม่ส่งพระที่มีความรู้ความสามารถออกมาประจำวัดเหล่านั้นเหมือนกับการตั้งผู้บริหารของทางราชการพูดเป็นเล่น คือนี่ความคิดแบบราชการเป็นอย่างเงี้ย คือไม่นึกว่าข้าราชการจะทำอย่างนั้นได้มันมีงบประมาณ มันมีอาคารสถานที่มันมีงาน มันจึงทำได้เลย แต่พระเราในสมมติจะส่งพระที่มีความรู้ความสามารถมาอยู่ต่างจังหวัด อยู่ตามบ้านนอกคอกนานะฮะอยู่ แล้วอยู่ไปทำอะไร มีคนฟังเทศน์กี่คน มีสอนหนังสือเท่าไหร่ มันไม่มีงานให้ทำนะฮะเอาก็จริงเนี่ยไม่มีงานให้ทำหรอก พระเหล่านั้นไม่ได้อยู่ว่างๆนะคือต้องเข้าใจไว้ว่าพระที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยทำงานเหนื่อยนะมากนะ คนที่ทำงานนะทำงานเหนื่อยมากๆเลย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนดึกดื่นเที่ยงคืนนะนอนกันตีหนึ่งตีสองตีสามนะ เพราะมีงานเยอะเมืองมันใหญ่งานมันเยอะ แต่ว่าถ้าออกไปเนี่ยแล้วเมืองใหญ่จะทำไง มันที่จริงมันเป็นสัดส่วนนะเป็นสัดส่วนของ สังคม ว่าพระเหล่านั้นเราสามารถนิมนต์มาเป็นครั้งเป็นคราวได้แต่เอามาอยู่เนี่ยเอามาอยู่ทำไม สำนวนเนี่ยก็เรียกว่าเอาเรือรบมาวิ่งในคลองนะเอามาทำอะไร มันใช้บุคลากรไม่เป็นนะฮะ บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการศึกษาในการเผยแผ่นะ มันต้องอยู่ในส่วนที่มีชุมชนมากสามารถทำประโยชน์แก่ประชาชนได้บ้าง นะส่วนที่ท่านเข้าป่าเข้ากรรมฐานมันก็มีอยู่แล้ว คืออย่าไปคิดแบบว่าท่านี้จบแล้วนะอย่าลืมว่าการเพิ่มอะไรขึ้นมาเนี่ยมันมีจะมีการเพิ่มเยอะแยะไปเลย การส่งพระเข้าไปอยู่มีงานให้ท่านทำหรือเปล่า แล้วมีงานให้ทำมันคุ้มค่าหรือเปล่า มันเป็นเรื่องของอะไรล่ะ เป็นการเลื่อนไหลของกระแสสังคมนะ เราจะเห็นว่าพระคือผลิตผลของสังคม พระแถวไหนก็ตามแหละก็คือเด็กแถวนั้นแหละ คือลูกของชาวบ้านแถวนั้น คือนักเรียนแถวนั้น แล้วบวชก็เป็นพระแถวนั้น เพราะเขาติดต่อเขาทำความเข้าใจกันได้ เพียงแต่ว่าให้เราลองสังเกตเวลานี้ต่างจังหวัดเนี่ยมายังมองมาตั้งแต่ต้นเนี่ย ที่ขอไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เราไม่อยู่แม้แต่เขาให้เป็นตำแหน่งใหญ่ๆถึงเจ้าคณะจังหวัดเราก็ไม่เอา คือไม่รู้ไปทำอะไรอ่ะ ไม่มีงานที่เป็นชิ้นเป็นอันอะไร งานก็มีฮะ แต่ว่าเอาก็จริงก็ไม่ค่อยเป็นเนื้อเป็นหนังอะไร คุยคนนั้นมาเยี่ยมคนนั้นมาทักไปเยี่ยมคนนั้นเดินไปโน่นหมดไปวันนึง ทำอย่างเงี้ย ตลอดทั้งวันแล้วก็หาเรื่องหาเป็นชิ้นเป็นอันไม่ค่อยได้ โดยเฉพาะงานที่เราเกี่ยวกับการศึกษาการเผยแผ่ ส่วนการปกครองการสาธารณูปการมันก็ขึ้นอยู่กับท้องถิ่นเหล่านั้นและสรุปว่า เราใช้สื่อตรงอื่นก็ได้ถ้าเรามีความตั้งใจนะฮะตั้งใจฟังธรรมะเราใช้สื่อวิทยุก็ได้สื่อโทรทัศน์ก็ได้คาสเซ็ตก็ได้วิดีโอก็ได้ หนังสือก็ได้มันไม่แปลกอะไรมันโลกมันก้าวหน้าไปเยอะแล้ว อย่าลืมว่าต่อไปเนี่ยพระจะลดน้อยลงไปโดยธรรม คือการตั้งเนี่ยมันไม่ได้หรอกฮะมันไม่ใช่ราชการวัดไม่มีงบประมาณนะฮะต้องเข้าใจ ว่าคณะตำแหน่งต่างๆเนี่ยเช่นว่าตำแหน่งเจ้าคณะภาคอย่างเงี้ย ไม่มีงบประมาณในการบริหารสำนักงานนะฮะ เดี๋ยวนี้เมื่อเท่าไรละแถวตอน35ปลายปีนะ36นะฮะ ก็มีเพิ่มนิจพัฒน์ของพระขึ้นมานะรัฐบาลก็คุยอวดกันเป็นการใหญ่แต่ที่จริงมัน ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับการทำงานนะมันไม่สามารถที่จะบริหารงานให้บรรลุเป้าหมายได้หรอกงบประมาณขนาดนั้นนะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีมันก็ช่วยเสริม ช่วยให้ เรามีเงินมีทองในการทำงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่นั้นเอง แต่ไม่ใช่สำเร็จประโยชน์โดยประการทั้งปวงหรอก เพราะงั้น เราปรับองค์กรนะฮะคณะบุคคลพัฒนาบุคคล ที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ย ให้มีขีดความรู้ความสามารถเหมาะสมแก่ ภารกิจที่ท่านจะต้องรับผิดชอบไม่ใช่อะไรก็สั่งตรงมาจาก ส่วนกลางสั่งตรงมาจากกรุงเทพบางทีนะฮะท่านเหล่านั้นก็ที่จริงก็ต้องทำงานอยู่เหมือนกัน นั้นการมองอะไรเนี่ยมันต้องมอง หลายๆด้านนะหลายแง่หลายมุม ทั้งฟังทั้งหลาย ในการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี